สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับมื้อนี้ก็วันที่นะครับผม29นะครับผมมกรานะครับพี่น้องใกล้ที่สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง เร่ง speed นะครับส่งพี่น้อง FC ทางภาคเหนือรอบ2นะครับอย่างเต็มที่นะครับ หลังจากนะครับเมื่อคืนก็มาฮอดบ้านประมาณเที่ยงคืนนะครับ นี่ครับที่เขาไปเฮ็ดอยู่ ทั้งเพชรบูรณ์หนองไผ่ทั้งกุละวังโป่งแล้วก็เนินมะปราง3คันทั้งพร้อมสุดปากตักนะครับรอบนี้ก็ขึ้น6เครื่องนะครับผมทั้งปากตักครึ่งท่อนนะครับผม นะครับเร่งเครื่องเพื่ออัดเร่งเต็ม speed พี่น้องเด้ออันนี้ก็กำลังอัดสายไฮดรอลิกนะครับชุดปากตัก แล้วก็ชุดยกมันนะครับผมให้พี่น้องเขานะครับเร่ง speed ที่ดีพี่น้องจนไข่นะครับไข่ก็ได้เฮ็ดงานพี่น้องเด้อ เนี่ยทั้งไข่นะครับอันนี้ผมก็เป็นไข่นะครับไข่สูงพอผมก็ต้องมานั่งอัดสาย นะพอดีลูกน้องมันก็ พากันบายบายแทนเขาบ่ได้นะครับเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องมาเฮ็ดเอง นะครับตัวนี้เป็นชุด กำลังนี่แหละอัดชุดปัดตักแล้วก็พวก L50 พวก ไอ้47แรงทุกรุ่นแหละพี่น้องเด้อกำลังเร่งนะครับ กำลังเร่งนะพี่น้องนะครับสายเสยเตรียมพร้อมนะครับซึ่งนะครับรับพนักงานมาใหม่อีก2ครับเพื่อให้พี่น้องเขาได้เร็วที่สุดนะครับผม มันก็เร่งเร่งเร่งอยู่นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนทางพุ่นนะครับ แดนเบี้ยวได้หามเอ้ย เชียร์ออกไหมสันเบี้ยวอ่ะ กำลังเห็ดตะกร้าพี่น้องก็ที่ได้มาเป็นตะกร้าหนึ่งนะครับ กำลังเร่งกำลังเห็ดฟอร์ดนะครับฟอร์ดแยกระบบอันนี้เป็นฟอร์ดบ่แยกระบบอยู่กำแพงเพชรนะครับก็คือต้องเลี้ยวมือนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ไอ้เรากำลังตัดบุตรได้ยังอันแล้วไอ้ โอ้ยได้อันแล้ว
ได้4 5
มันต้องได้8อัน8อันต่อ2คันนะ
ตัดอย่างนี้
เดี๋ยวค่อยจะเอาอันยาวมาตัดเล็กอะไร นะครับกำลังตัดตอนนี้กำลังตัดบูทนะพี่น้อง กำลังเห็ดบูทนะพี่น้องเด้อ นี่เป็นบูทของพี่น้องเขานะครับนี่เป็นที่เป็นตันตันนั่นสินะครับ อันนี้บูทตัวปล่อยนะครับ นี่จอเซ็ตนี่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ บูทตัวปล่อยนะครับตัวนี้ นี่จะเป็นบูทใหญ่นะครับ บูทน้อยก็มีนะครับผมแต่ว่าประธานในจอนะครับ ทะลุแล้วปะ นะครับอันนี้เขาจอลองหูก่อนพี่น้อง นะครับเจาะห้อนเด้อใส่ถุงมือนี่ นะครับ แล้วก็ใส่ไม้ นะครับเฮ็ดอยู่กับอูเขาเลยนะครับ แล้วไปงา โอ้อีหยังอันแมงคามดิ แนวเกาะเอาแนวเกาะไปพี่น้องเบิ่งดูแนวเกาะก่อนที่มันจะเป็นมันจะยากเติบเลย แต่ว่าแบเบิ่งดูเอาเสริมอย่างเนี้ย นี่ครับกว่าจะมาเป็นนั่นแนวเกาะได้พี่น้องเสริมจนว่าได้ครับให้พี่น้องเขาได้แข็งแรงจักหน่อยนะครับ บูทเขาก็เฮ็ดอยู่อูเขาเลยนะครับ นี่บูทนะครับ นี่ นะครับเจาะกันเห็นๆเลยนะครับ นี่เจาะรองหูไว้ก่อนนะครับจังที่เอาแท้นะครับ นี่แหละ ค่อยๆควนเขา เห็นหนังซักกันนี่เป็นประกับเห็นปะ เป็นประกับพี่น้องเด้อ ประกับนะครับยินดีพี่น้องเร่งเมื่อยนะครับ ไข่ทุกคนนะครับตอนนี้อยู่นี่ มันอากาศเปลี่ยนแปลงกันยังเห็นแต่พี่น้องเขาก็ครับ อันนี้ตะกร้านะครับตะกร้าที่กันละแบง ครบไปหาเรื่องหนึ่งกันปะ ผู้ใด FC ทางฝั่งเหนือบอตะกร้าก็บอกนะครับเด้อ <laughs> ที่เราหานะ อันนี้กำลังเห็ดข้อปากตักนะครับของสีถาด เป็นของสีถาดเนาะคันนี้เนาะ อันนี้เป็นของสีถาดนะครับเห็ดหัวคันนี้ก็เป็นของคันนี้เลยนะครับเป็นของสีถาด สีถาด แล้วก็50แรงอยู่กูแก้วสีน้ำเงินแล้วก็36แรงอยู่วังสามหมอนะครับ เดือนหน้านะครับ ต้นเดือนเลยนะครับ แล้วก็นี่มีชุดคาดมันอีกนะครับ กระบอกเขาไม่ยากแล้วครับครบไป หกอันเด้ อันนี้บ้องพ้นโอ้ อันนี้กระบอกใหญ่เนาะโอ้ตาลาย คันหนึ่ง สองสามสี่ห้าได้อีกคันหนึ่ง เอามาเยอะกระบอกนะ แดงกระบอกอีกอันหนึ่ง หนึ่ง มันต้องเหมือนหกคันเด้ โอ้ระบบเดิมเนาะโอ้ลืมโอ้ยเสียวโอ้ตายตาย ฟอดฟอดพ่แยกระบบโอ้ย โอ้ยตายตาย นะครับงานกองนะครับกำลังนี่ครับ นะครับอันนี้เป็นชุดปากตักพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เป็น two in one นะครับตัวนี้ติดตัวดึงพร้อม เป็นตัวโยกพร้อมอันนี้เป็น two in one นะครับตัวนี้เด้อพี่น้องเบิ่งเอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดสร้างปากตักนะครับต้องจองคิวไปจักเดือน2 เดือนนะพี่น้องเด้อผมจะเฮ็ดบ่หลายนะครับแต่ว่าลูกน้องก็เริ่มหลายขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับถ้าเขามาทุกมื้อนะครับ นี่เป็น two in one นะครับ แต่ว่าลูกค้าบ่ทันเอาปากตักนะครับอยู่ทั่วท่าตะโกแล้วเอาไอ้นี่ก่อนนะครับเอาคอยกมันไปก่อนนะครับเพราะว่าแล้วเปล่านะครับเป็นสามกระบอกน้ำเงินล้วนเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เต็มเลยรอบนี้ เอาไม่ถอนนะเสีย ไม่ถอนเสีย ฮะเดี๋ยวมาถอนก่อนไป มันต้องขวดใหญ่ได้แล้วเป็นไร มื้อนี้ ดีป่ะงานดีป่ะมื้อนี้
งานดีอยู่
<laughs> งานดีป่ะมื้อนี้งานดีงาน เดือนเงินดีนะพี่น้องมีเฮเบื้องความ <laughs> เลี้ยงควายนะครับเลี้ยงงัว <laughs> อุ้ยงานเดินเงินดีนะครับผมมีของไอ้เบื้องพร้อมนะครับเอาไปไหนเดี๋ยว ไปเอาน้ำถอนก่อนเนาะ อยู่นี่ละ เดี๋ยวเปล่าไป มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน <laughs> เดี๋ยวให้ลุงชิ้นไปเอาเดี๋ยวแป๊บเดียว อุ้ยเพิ่นแหงมักเพิ่นก็มักเหล่าขาวคือเฮาละ เดี๋ยว นี่กำลังเห็ดนะครับพี่น้องอันนี้บ่ต้องพ่นสีแล้วเอาไปพ่นหน้างานเลย งานเขาด่วน <coughs> ฮะ ไปพุ่นแล้วแม่เชียงรายพุ่นแล้ว สุดสายที่แม่ยังบุ แม่เล่า ไปแม่เล่า <laughs> นี่ครับ แคะจนว่านะครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับขี่ แข็งปกเลยพี่น้องไม่ต้องห่วงนี่รูปพร้อมนะครับรูปเบาๆนะครับ นี่เกียร์เสร็จก็ต้องมาลูบนะครับทาทินเนอร์นะครับพี่น้อง เอาแบบนี้เลยนะครับ บ้านว่าเขาติปล่อยไปได้ยังไงนะครับ เอาใบเกียร์มาลูบขี้ที่ว่ามันเป็นขี้อยู่นี่น้อยนะครับให้มันละเอียดนะครับพี่น้อง นี่ ซ้ำเฮากระดาษทรายมาขัดอีกรอบนึงเลยพี่น้อง เนี่ยจากที่ว่ามันเป็นขี้มันบ่มันก็สิบ่ได้เป็นขี้นะครับขี้น้อยๆนะเม็ดน้อยๆพี่น้อง มองพอจะมองภาพออกนะพี่น้องเนาะ บ่มันเกียร์แล้วเลยนะครับเกียร์แล้วก็ต้องถูนะครับ เหมือนเราเอากระดาษทรายมาขัดอีกรอบนะครับแล้วก็ลงด้วยทินเนอร์นะครับแล้วก็พ่นสีนะครับมันค่อยจับโดนนะครับพี่น้องกินสีดีนะครับ นะครับ งานหลายพี่น้องเด้อคุณ เอเลียอยู่จักอย่างเป็นอย่าง อยู่ในกระดานนะครับฮอดเดือนมีนาเด้อพี่น้องเด้อเดือนมีนาก็เกียบแล้วนะครับมัด10 กว่าคันแล้วเฉพาะเดือนมีนาเฮา หลายพี่น้องหลาย นะครับบักเล้าเหล็กเฮามาแล้วบักเล้าเหล็กกำลังขึ้นงานนะครับกว่าที่แล้ว น่าขึ้นฟอร์ดคันนี้เสร็จก็สิขึ้นคันนี้ต่อเลยครับชุดนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับฟอร์ดของหนองไผ่นะครับเพชรบูรณ์พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นของกำแพงเพชรนะครับของอำเภอคลองขุงนะครับแถวที่ผมเคยไปติดไว้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเทสมื้อนี้แหละครับอยู่ที่อำเภอคลองขุงแถวบ้านใด อย่างที่ผมเคยไปติดไว้นะพี่น้อง ไอ้น้องก็น้องยังก็ทุ่งน้อยนะพี่น้อง นั่นแหละ แถวนั่นแหละแถวอำเภอคลองขุงครับก็จะเป็นคันที่6ที่7แล้วนะครับอยู่ไอ้บ้านหัวทุ่งน้อยนะครับนี่อยู่แล้วบ้านหัวทุ่งน้อยที่เขาเคยไปติดไว้นะครับ เตรียมโตนะครับ เตรียมอะไรนะครับแต่ละอย่าง โอ้นะครับนี่กำลังเตรียมนะครับผม แม่เอ็มรอบนี้มันมีสีส้มมาจอน ปาดบาดฐานสีน้ำเงินขายดีก็มูพี่น้อง นะครับสีน้ำเงินร้วนๆนะครับผมให้เจ๊แก้วหน่อยเด้อ ให้เจ๊แก้วเนี่ย อิหยังนี่
ร่างสิตายครับ
บำรุงสิ
บำรุงก่อน
โอ้ยกาแฟเนี่ย
โอ้ยกินไม่ไหวกาแฟกิน
นะครับ เร่งมันมีแต่คนไข้คนหวัดพี่น้องเด้อ เร่งบักจนเป็นหวัดแต่ผมก็ยังเป็นนะครับไข้หนักพร้อมนะครับ นี่ครับพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมนี่ค่าค่ำนะครับ นี่ ก็คือขึ้นรอบนี้นะครับภายในมือนี้ช่วงยามแลงนะครับผมอันนี้ที่เป็นชุดปากตักครึ่งท่อนนะพี่น้องเด้อ ชุดปากตักครึ่งท่อนนะครับพี่น้องเด้อคือเขาดามให้อย่างดีงามๆนะครับนี่ครับเอาเหล็กดามให้นะพี่น้องเด้อดามเบิดนะครับนี่ดามเพื่อความแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ตรงกลางก็ดามนะครับผมเดินแป๊บข้างบนให้พี่น้อง สวยๆเลยนะครับ นี่ครับพี่นี่ครับเดี๋ยวที่ท้ายอัปเดตพี่น้องเขาเบิ่งอีกคนมีแต่เสียเงินเบิดเลยนะครับรอบนี้เดี๋ยวผมไปเห็นงานก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะว่าอัดสายแล้วนะครับเขาจะมาเดินระบบ ไอ้ไฮดรอลิกนะครับไหนลุงเชียนมาโชว์หน่อยดิ หน้าหนาวไหนไหน นี่มันต้องรวงข้าวมันถึงจะหายเป็นหวัด โอ้ยหน้าหนาวจังไหนมันหนาวคักหนาวเนี่ย ครับก็อยู่เกาหลีไป เร่งมือพี่น้องครับพี่น้องต้องเห็นใจกันจักหน่อยนะครับบางครั้งมันก็ล่าช้า นะครับแต่ว่ากับว่าโดนบันไดดอกพี่น้องผม มันเหตุจังไดเนาะ การเดินทางทั้งการผลิตที่สำคัญมันเป็นเหล็กรางน้ำพร้อมพี่น้องมันก็ใช้เวลาโดนจักหน่อยกว่าสิมาเชื่อมแปะกันนะครับบ่แม่นเอามาต่อกันตึบๆๆๆได้เลยนะครับมันก็ต้องมาเชื่อมเป็นอันนี้ก่อนอันนี้จะ อันไหน เอามาใหม่เด้เสียเป็นบ่ มารับให้แนว โอ้ CO2 สูตร CO2 บ่ร้องจะเห็นนะ เชื่อมดีๆเด้
เอาเดี๋ยวผมแม่เป็นตาบอด
<laughs> โอเคพี่น้องเนาะจังไปพอกันอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์หนองไผ่ฟอร์ดขั้นแรกนะครับมืออื่นนะพี่น้องเนาะเพราะข่าวผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเขามาได้เลยจองเขามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเขานะครับ 0981523040แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง0613783268นะครับ หรือว่าเข้าไปติดตามในช่อง YouTube อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับก็ได้นะครับหรือลูกคนยาวบ้านนาหรือว่า TikTok ก็ได้นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผมหรือไลน์นะครับแอดไลน์ได้เบิดเลยนะครับผมเบอร์โทรผมแล้วก็ พิมพ์คำว่าอู่ไพฑูรย์การเกษตรขึ้นเบิดนะครับผมทุกช่องทางนะครับ